ก็มีเล่าให้ฟังไปแล้วเนอะคร่าวๆโดยรวมก็คือไม่ว่าจะเป็นคุณมานีหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณจินนี่ แต่ละคนเนี่ยคือเหมือนกับสั่งเสียกันเอาไว้แล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมานีเนี่ยก็เข้าไปโพสต์ในเอ่อ Royal List ตลาดหลวง ไปขอบริจาคนะคะว่าเนี่ยเขาเนี่ยเอ่อเคลื่อนไหวมานานโดนคดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการตัดสินในวันนี้นะคะ แล้วก็เขาคิดว่าเขาน่าจะไม่รอดอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยอยากจะขอบริจาค เอ่อเพราะว่าเอ่อในครอบครัวของเขาอะต้องมีแบบมีการผ่าตัดอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันบริจาค เขาจะได้ไปต่อยอด เวลาที่เขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกแล้วอะไรประมาณนี้ส่วนคุณจินนี่นะคะก็เหมือนกันเลยก็คือ ที่ผ่านมาเราก็บอกแล้วนะว่าเขาดูปล่อยวางดูแบบว่า ผันตัวเองไปทางฝ่ายสีเหลืองอะนะแล้วก็ ไม่ไม่เอาสามกีบแล้วอะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการขึ้นเขาเรียกอะไรอะขึ้นปกหลังของ Facebook อะนะว่า ชูรูปในหลวงเหมือนกัน ก็เห็นไหมคะ ก็ผันไปเหมือนกับทาง ไบรท์ชินวัตรเนี่ยแหละ ก็คิดว่าน่าจะสลายในเรื่องของคดีนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ปลงนะคะว่า ไหนๆก็ครบรอบวันเกิดห้าสิบหกปีของเขา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ยเขาก็อยากจะได้ของขวัญอันเนี้ยก็คือไม่ต้องติดคุก แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้มีการพิพากษาออกมานะคะว่าโดนในคดีหมิ่นศาล แล้วก็ตัดสินออกมาเนี่ยจำคุกหนึ่งปี แล้วก็รับสารภาพก็เลยลดเหลืออ่าหกเดือน ไม่รอลงอาญาด้วย จนสุดท้ายนะคะเมื่อผลมันออกมาเนี่ยก็คือเขาได้รับการประกันตัวแล้วนะคะเรียกว่าดีใจกันยกใหญ่เลยนะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณมานีเนี่ยถึงขนาดปลง ก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดำดิ่งไปหมดแล้วมีได้เล่าไปแล้วนะว่าตอนนี้สถานการณ์ของม็อบเนี่ยไม่ดีเลยทำให้แต่ละคนเนี่ยก็คือ แตกแตกกระสานสั้นเซ็นแยกย้ายกันไปทำมาหากินนะคะแล้วก็คนที่มีคดีความเนี่ยก็น้ำตาตก เพราะว่าเราพูดไปแล้วว่าตอนนี้มันไม่มีม็อบของการเรียกร้องอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ละคนเนี่ยโดดเดี่ยวเดียวดายมาก เรียกว่ามันทำให้คุณมานีเนี่ยคิดด้วยนะว่าเฮ้ยกูทำไปเพื่ออะไรวะ กูออกหน้าแทนคนอื่น กูสู้แทนคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกูติดคุกเนี่ยไม่มีใครช่วยกูเลย เห็นไหมอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเวลาใครติดคุกเนี่ยเฮกันใหญ่เลยเฮไปหน้าเรือนจำเฮไปนู่นนี่นั่นส่งเสียงอะไรแล้วแบบมันดูฮึกเหิมอ่ะ ไม่จำได้ตอนนั้นคุณจินนี่คุณ เอ่อมานีเนี่ยเข้าคุกเนี่ยมีคนไปเฮเฮอยู่ตรงเอ่อตรงตรงศาลหรืออะไรเงี้ยเวลามีรถ เอาตัวไปอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าวิ่งกันตามเป็นกระพวนส่งเสียงแบบสู้ๆนะเออเดี๋ยวเราจะช่วยให้ออกมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงจนทำให้มี่เข้าไปอ่านใน Facebook ของมานีเนี่ยมานีถึงขั้นที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคราวเนี้ย เขาไม่ต้องติดคุกจริงเนี่ยเขาจะแบบว่า เลิกยุ่งละคือไปอยู่กับครอบครัวดีกว่าไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีกว่า คือเขาก็คงปลงไงว่าเห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาสู้เพื่อคนอื่นแล้วคนอื่นก็เชียร์ให้มานีทำหรือว่าบางคนก็บอกให้ด่ามันเลยด่ามันโอ้สะใจดีจริงๆด่าเลยด่าเลยเอออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคนที่ด่าก็คือคนที่โดนคุกนั่นเอง แล้วอ่าคุณมานีเนี่ยก็เหมือนกับว่ามิมิเข้าไปดูนะเหมือนกับเหมือนจะปิดเฟซอะก็คืออ่า ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ น่าจะปิดเป็นส่วนตัวหมดเลย แล้วก็มาโพสต์ใหม่เนี่ยก็คือเป็นโพสต์รูปเด็ก นะคะแล้วก็โพสต์ในทำนองที่ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดคุกนะ เขาจะ ไปอยู่กับครอบครัวละไม่ไม่สนใจอะไรแล้วอ่ะเออคือเหมือนกับว่ากูสู้เพื่อมึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วกูก็มาติดคุกมันก็ไม่โอเคเปล่าวะเอออะไรเงี้ยแล้วก็คุณจินนี่ก็เหมือนกันนะจินคุณจินนี่ก็เหมือนกันก็ก็โพสต์รูปของตัวเองเนี่ยขับรถออกมานะคะแล้วก็พูดแนวนองที่ว่า เออถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดคุกเนี่ยนะเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าเอออยู่กับสามีดีกว่านะไม่สนใจแล้วเรื่องการเมืองเรื่องอะไรแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะว่า ไม่จำได้นะตอนนั้นมีคนเชียร์เยอะมากว่าโอ้โหจินนี่พูดมันจินนี่ด่ามันโอ้โห คือเขาเรียกอะไรอ่ะครึ่งชั่วโมงไม่ซ้ำกันเลยด่าอะไรเงี้ยแล้วก็เราพูดไปแล้วนะว่าการด่าไม่ช่วยอะไรด่าแล้วคุณสะใจแต่คุณได้คุกกับมันโอเคหรือเปล่าแต่ตอนนั้นไม่สำนึกกันไงก็คือดีใจกันใหญ่แต่ว่าณตอนนี้คุณจินนี่กับคุณมานีเขาเล็งเห็นแล้วไงว่าโอ้โหกูด่าแทนคนอื่นแต่พอถึงเวลากูติดคุกซวยคนเดียวนี่หว่าเห็นไหมคะคุณจินนี่ก็เลยบอกเลยเนี่ยพอเขารู้ว่าเขารอดนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาจะไม่ ไม่สนใจละเขาไปอยู่กับ ครอบครัวอยู่กับสามีกินเที่ยวกับเขาดีกว่าแบบไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องติดคุกเดือดร้อนน่ะ แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่งนะคะก็คือคนที่ยืนคู่กับหยกเนี่ยแหละ คนนี้รู้สึกจะชื่อคุณอายนะคะคุณอายก็เหมือนกันบอกว่ารู้สึกหมดหวังนะกอดคอเข้าคุกกันละเห็นไหมคะว่า จะโพสต์ในในลักษณะนี้กันหมดเลยอะนะรวมทั้งใครอะคุณคุณออยคุณออยด้วยมั้งคุณออยคุณดิวอะไรประเภทนี้เขาก็พูดกันนะเขาบอกเออติดถ้าจะติดแม่งก็ติดติดไปเลยละกันกูกูแบบมาคาราคาซังอะไรแบบเนี้ย พูดที่พูดนี้คือทะลุวังทะลุแก๊สหมดเลยนะทีนี้เนี่ยคุณเห็นไหมคะว่าเราถึงได้พูดไงว่าการที่เราเห็นรูปเนี้ยแล้วมันสะท้อนใจ รูปนี้นะเดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีนึง เนี่ยอย่างรูปเนี้ย มิถามนิดนึงมันเห็นอะไรในรูปนี้ก็คือเห็นไหมคะว่าคุณอายคนนี้ก็เหมือนกัน คุณอายคนนี้เขาก็ขายของ เหมือนกับคล้ายๆว่าก็คงจะไปขายของตามที่ต่างๆขาย เอ่ออะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมากแล้วเขาก็ไปไปขายไม่ได้ แล้วเขาโพสต์ ไม่ไปตามอ่านแล้วก็แบบโอ้โหมันหดหู่มากเลย เขาบอกว่า เนี่ยสี่วันมาละ เขาได้แต่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแล้วก็แบบว่าปิดไฟ แบบเหมือนแบบ คงนั่งคิดอะนะว่าเออเฮ้ยมันอะไรวะ ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยด้วยซ้ำเพราะไปขายของไม่ได้ฝนก็ตก แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต้องเข้าคุกอีกแล้วเอออะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่ามันต้องเข้าคุกเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยใครช่วยเขาซื้อของหน่อยได้ไหม ช่วยอุดหนุนหน่อยได้ไหม เขาเนี่ยไม่ได้มาขอบริจาคนะแต่ว่ามาขายของเขาอยากจะทำงาน ขายของเยอะๆจะได้เอาเป็นทุนสำรองให้กับครอบครัวเวลาที่เขาต้องไปอยู่ในคุกแล้ว อ่ะอันนี้คนนี้ก็อีกคนนึงแล้วเห็นไหมคะทีนี้เนี่ยถามว่ารูปนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรก็คือนี่ไงหยกเนี่ยอยู่กับพวกเนี้ยทะลุวังทะลุแก๊ส เพราะฉะนั้นเนี่ย อนาคตของหยกมันจะเป็นยังไง นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเข้าคุกหมดเลย ถูกถอนประกันหรืออะไรเงี้ยแล้วหยกจะอยู่กับใครอะ แต่ว่าหยกไม่ได้คิดไงก็คือตอนนี้หยกก็มีความรู้สึกว่าเออหยกไม่ต้องการแม่หยกอยากจะอยู่กับพี่บุ้งอย่างเงี้ยไปเพราะฉะนั้นเราเรายังมองไม่เห็นทางออกเลยนะ เนี่ยใครถ้าเกิดใครมีความคิดดีๆมีทางออกให้กับหยกดีๆก็ลองเสนอลองแสดงความคิดเห็นดูก็แล้วกัน นะคะก็ตอนนี้วันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีอันนี้แหละที่ทางคุณมานีกับคุณจินนี่เนี่ยได้รับการประกันตัว นะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าออกมาเนอะก็ถือว่าดีใจด้วยนะคะเราเชื่อว่าสองคนนี้เขาคงแบบ เข็ดขยาดเลยแหละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาปลงกันอย่างมากเลย นะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นของคุณมานี่ไม่ใช่มานี่คุณจินนี่กับคุณมานีนะคะอืม